อียะ ปาด ดอกมันงามๆเลยครับผม พี่ อุ้ย หมู่นี่ บ่ฟาร์มบ่ได้พี่น้องผม มันเกิดอยู่ธรรมชาติจักหน่อย คนก็สิมาแย่งแล้ว ปาดพี่น้องผม จังแล้ว จังแล้ว โพ่นเก่าเลย โพ่นเก่าเลย อุ้ย ปาด ปาดพี่น้องเอ้ย พูดนะ สวยๆครับผม สางหลังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาด เบิ่งก่อน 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 โอ้ย บักเปาออกแม่เปา ไปแม่เปา ปาดพี่น้องเอ้ย อุ้ย ไปเบิ่งทางนั้นกันนะ อุ้ย นี่ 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 เอ้ย ปาด ดอกมันงามๆเลยครับผม ไปกิมเลย กิมเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งก่อนครับ ให้เบิ่งก่อน จังเก็บ จังเก็บ พูดอะ ปาด ใส่ โอ้ย พี่น้อง พี่ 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 โอ้ย หมู่นี่ สวยอะ <coughs> โอ้ย ยุงเข้าคอ นี่ ดอกหน่อย หมู่นั่นพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย ปาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวยงาม หมู่นี่ ปาด ปาด เอา กิน กิน เร็ว เร็ว ติลา คนมา คนมา คนมาแล้ว เยี่ยม มันจะคือเห็ดมนแต่ว่า เอ้ย เสียงรถดังอยู่หนทาง เอา ผู้ใดเห็นคลิปปีกายนี่สิเห็นเลยที่จารย์วูว่าขาบักเงี้ยวๆ พี่น้อง เฮ้ย สวยงาม ปีนี้ก็ยาวคือกัน เอา เฮ็ดถืกของเจ้าของเองเว้ย
ไม่ทับ
เดี๋ยวเจ้าฟาร์มบานาน
ไปแล้วบ่
นกเป่านั่งทับอยู่นี่ ดอกหนึ่งคือบ่เอาวะ จิ้มแล้วอย่างดี
จ้ะ
มุนแล้ว ตากล้องนี่ถ่ายบ่ทันนะครับพี่น้องเพราะว่า มืองัดนี่ฟามซะเหลือเกิน รู้สึกว่ามืองัดฟามฟามมือ เพี้ยนกล้องนำก็บ่ทัน เอ้ย สวยงามสวยงาม เอ้ย
กินทำเถอะ
เอาเก็บน้ำเพิ่นจักดอกกันนะ
ดอกนะ กินบ่
กำลังตูมงามๆเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้แกงหวาน แผนกงัดห่อเอาซะเป็นไต พูนพูน อันนี้ห้อยกระแตมากัด ห้อยหอยเลีย อุ้ย อุ้ยขามันขัดงาไหม เอา กำลังแห้งขึ้นมาครับผม เอ้ย สวย มีอีกอยู่ติ โอ้ยพูดหน่อยๆ ฮึบฮึบ เอ้ย มองนี่ละเป่านั่งทับไว้หั่นเอาบ่ได้ขาเบิดซ้ำนี่พี่น้องเลย อุ้ย ตะมุตะมิ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็สิเฝ้าไปเทมสิเบิดไปแห้งล่ะ
เห็นไว้อีกหาโมง
เห็นไว้อีกหา ตัวกันโพด แบบนั้นก็บ่ขึ้นแล้วเนาะคันจิ้มซ้ำนั่น
ค่ะหักเนี่ย
อึบอึบ อึบ
เอาจิ้มมา
บ่ฟาร์มบ่ได้พี่น้องผม มันเกิดอยู่ธรรมชาติจักหน่อย คนก็สิมาแย่งแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ยสิเต็มตาละเด้บาด นี่ดอกหนึ่ง ยุงกัดผู้ขาโปหมดแล้ว มีบ่ทั้ง โอ้ สวยครับ
อืม
ดอกอยู่ข้างกันตัวติดกันอยู่ ขามัน มาแบบบ่ให้จบคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ถือตาได้แล่นมิมมาฮอดเที่ยงหน้าเลยโอ้ยเบิ่งผลการผลงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้วน สวยงามบ่ซั่น
บ่ให้เกียรติช่องเขาเลยเนาะ
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของช่องเขาเลยบ่ได้ถ่าย
โอ้ย <laughs> อย่ามาคุย
คุยโพด
เดี๋ยวยกเป็นเครดิตให้ช่องเอียงก่อซื้อช่องเพิ่นช่องเอียงก่อ
ก็ฮู้อยู่นั่นเด้
ว่าจักดอกเอา นี่ครับผลการผลงานว่าหันพี่น้องเอ้ยกำลังสวยๆงามๆ กำลังตูมงะงะ เอาโอเคครับผมจบคลิปได้บ๊ายบาย